พญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง ราชาแห่งสายน้ำและความเชื่อ กำเนิดจากสายน้ำสู่สวงสวรรค์ พญานาคในความเชื่อลุ่มน้ำโขงไม่เพียงสัตว์ในตำนานแต่คือเทพเจ้าแห่งสายน้ำที่เกิดจากความศรัทธาต่อพลังธรรมชาติ บทบาทเริ่มต้นตั้งแต่เป็นผู้ควบคุมน้ำ สร้างความอุดมสมบูรณ์ไปจนถึงการเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า รากเหง้าความเชื่อสองสายพญานาครับอิทธิพลจากทั้งคตินาคในศาสนาฮินดู ที่มองเป็นเทพเจ้าใต้บาดาลและความเชื่อพื้นเมืองดั้งเดิมที่เห็นพญานาค เป็นวิญญาณแม่น้ำ ผู้พิทักษ์ผู้ให้และบางครั้งก็เป็นผู้ลงโทษ บันทึกแห่งกาลเวลาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดในจารึกสมัยพระเจ้า กล่าวถึงพญานาคในพิธีกรรมขอฝน ตำนานเมืองนครศรีธรรมราชที่เชื่อมโยงพญานาคกับการกำหนดเมือง พุทธศิลป์ล้านช้างแสดงภาพพญานาคคุ้มครองพระพุทธเจ้า ตำนานสามัคคีชนกับนาคี เรื่องเล่าข้ามยุคสมัยล้วนแตะหัวใจมนุษย์ นาคจำศีล ตำนานแม่น้ำโขงมีสีทราย ว่ากันว่าเป็นเกล็ดนาคที่ผลัดเปลี่ยนตามฤดูกาล นาคขึ้นฟ้า ความเชื่อว่าบั้งไฟพญานาคคือการเปลี่ยนร่างสู่สวรรค์ สายสัมพันธ์รักข้ามภพ เรื่องเล่าหลงไหลระหว่างนาคินีกับหนุ่มชาวประมง ศาสตร์แห่งพญานาคในวิถีชีวิต ความเชื่อแทรกซึม ในทุกย่างก้าวของชีวิต สถาปัตยกรรม โบสถ์ วัด มักมีรูปนาคาเฝ้าประตู พิธีกรรม บั้งไฟพญานาค สร้างขวัญกำลังใจ ก่อนเข้าสู่ฤดูฝน ศิลปะการแสดง เรือม่านาค ระบำนาค สื่อถึงความงามและอำนาจ พญานาคกับพลังเศรษฐกิจสมัยใหม่ ในทุกวันนี้พญานาคยังคงมีชีวิตผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม งานประเพณีบั้งไฟพญานาคดึงดูดนักท่องเที่ยว สินค้าที่ระลึก รูปพญานาคกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งมงคล ศิลปะร่วมสมัย เช่น ภาพวาด ดนตรี วรรณกรรม ยังคงหยิบยกพญานาคมาเป็นธีมหลัก ซึ่งบทสรุปจากอดีตจนสู่ถึงปัจจุบัน พญานาคไม่ใช่เพียงอดีตที่จบสิ้น แต่คือจิตวิญญาณที่มีชีวิตของลุ่มน้ำโขง ที่คอยย้ำเตือนมนุษย์ถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับธรรมชาติ และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกแห่งความฝันที่ยังคงหายใจอยู่ทุกวันนี้ และพญานาคยังเป็นความเชื่อของคนภาคอิสาน ในความลึกลับของแม่น้ำโขงสายใหญ่ มีอาณาจักรที่ซ่อนเร้น หรือเรียกว่าอาณาจักรพญานาคานคร ที่ซึ่งบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬคือประตูสู่โลกศักดิ์สิทธิ์ เริ่มด้วยการพรรณนาความลึกลับของแม่น้ำโขงบริเวณจังหวัดบึงกาฬ แม่น้ำที่ดูเหมือนมีชีวิต มีจิตวิญญาณ พญานาคไม่ใช่สัตว์ในนิทาน แต่เป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำ ผู้คุ้มครองที่หล่อเลี้ยงความอุดมสมบูรณ์และจิตวิญญาณของผู้คน และจังหวัดบึงกาฬยังเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพญานาค เขาเรียกกันว่าประตูสู่เมืองบาดาล เป็นทำเลที่ตั้งของจังหวัดบึงกาฬที่ติดแม่น้ำโขง เปรียบเสมือนริมหน้าผาเมืองบาดาล ที่มนุษย์และนาคพบกัน และมีศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์เน้นย้ำถึงศาลพ่อปู่ศรีสุทโธ ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดสิรินธรวราราม หรือวัดภูสิงห์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง เมื่อพูดถึงเทศกาลงานต่างๆ ไหว้พ่อปู่ ศิลปะท้องถิ่น หรือแม้แต่เรื่องเล่าของชาวบ้านที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของพญานาค พูดถึงตำนานข้ามมิติจากคัมภีร์สู่ริมฝั่งโขง มีจุดต้นกำเนิดจากศาสนาฮินดูหรือแม้แต่ศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดูคือพระวิษณุประทับบนพระยาอนันตนาคราช และศาสนาพุทธคือพญามุจลินปกป้องพระพุทธเจ้า เมื่อพูดถึงตำนานท้องถิ่นในจังหวัดบึงกาฬ มีเรื่องเล่าถึงปู่ศรีสุทโธ นาคายักษ์ผู้คุ้มครองแผ่นดินบึงกาฬ และความเชื่อเรื่องสายสัมพันธ์นาคากับมนุษย์ที่ยังมีเล่าขานกัน ตำนานพญานาคหากใครสนใจช่วยกด Subscribe กด Like และติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป